สวัสดีครับท่านผู้ชม เปิดโฉมตัวเต็งกุนซือคนใหม่ทีมชาติเวียดนาม หลังจากที่เวียดนาม พวกเขาได้ปลดฟิลิป ทิสซิเย่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่พ่อมดขาวพาเวียดนามแพ้อินโดนีเซียถึง 2 นัดในการคัดบอลโลก โดยนัดแรกบุกไปแพ้อินโดนีเซีย 0-1 นัดที่ 2 เปิดบ้านแพ้อินโดนีเซีย 0-3 สุ่มเสี่ยงตกรอบ 90% หลังจากมีแค่ 3 คะแนน โดยเวียดนามหากอยากเข้ารอบต่อไป พวกเขาต้องชนะรวดทั้ง 2 นัด และแช่งให้อินโดนีเซียแพ้รวดทั้ง 2 นัด เปิดโฉมว่าที่กุนซือคนใหม่ทัพดาวทอง รายแรกเป็นซูดิมเงียน กุนซือระดับปรมาจารย์วงการฟุตบอลเวียดนาม โดยเจ้าตัวเคยคว้าแชมป์วีลีกกับทีมฮานอย FC และยังเคยพาทีมฮานอยทะลุเข้าถึงรอบรองชนะเลิศ AFC คัพ ปัจจุบันซูดิมเงียนคุมทีมไคฟอง FC รายที่ 2 เป็นซิโก้ กิตติศักดิ์เสนาเมือง อดีตกุนซือทีมชาติไทย ผู้ที่เคยพาทีมชาติไทยทะลุเข้าถึงรอบ 12 ทีมสุดท้ายฟุตบอลโลกโซนเอเชีย และยังเคยพาทีมชาติไทยคว้าแชมป์อาเซียนคัพ 2 สมัย ปัจจุบันซิโก้คุมทีมฮองอันฮานอย FC รายที่ 3 เป็นวานอันตวนกุนซือมากประสบการณ์ ผู้ที่เคยพาเวียดนามไปฟุตบอลโลกU20 มาแล้วในปี 2017 ที่เกาหลีใต้ และเขายังเป็นกุนซือผู้ปลุกปั้นสตาร์แห่งยุคอย่างเหงียนกวงไฮ เหงียนเตียนลิน และดัววันเฮา และแฟนบอลเวียดนามต่างเรียกร้องอยากได้วานอันตวนเข้ามานั่งเป็นกุนซือทีมชาติเวียดนามคนใหม่ รายที่ 4 เป็นเวโอซาโปลอฟ อดีตกุนซือทีมสุพรรณบุรี FC วีโอซาโปลอฟ ปัจจุบันเจ้าตัวทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับทีมถันหวา FC โดยเจ้าตัวพาทีมเล็กๆทีมหนึ่งไม่มีสตาร์ดัง ไม่มีงบมากมาย กลายเป็นทีมหัวตารางวีลีก พร้อมยังสามารถพาทีมถันหวาคว้าแชมป์ฟุตบอลถ้วยเวียดนามถึง 2 ใบ เรามาคอยลุ้นกันว่ากุนซือทัพดาวทองคนใหม่ต่อจากฟิลิป ทิสซิเย่จะเป็นใคร ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารฟุตบอลไทย และฟุตบอลอาเซียนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ